ครับผม ไหลไป นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอ้ยชีโอ้ยชี สวยดีครับรออะไรพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ big win ไปดีท่านผู้ชมนะฮะตึงตึงอะตึงตึงจัดนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกม Oishi Delights นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็มาดูกันนะทุนสามร้อย ลุย let's go ไปครับผม เบียดสามบาทนะท่านผู้ชมมาเลย เขาแบบเฟี้ยวๆ กระเจียวเงาะ เอาดี เอาดี เอาดีมา คูณสองผมมันแล้ว เอามาอีกครับผม ไหลไป นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอ้ยชี โอ้ยชี สวยดีครับรออะไรพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ big win ไปดีท่านผู้ชมนะฮะตึงตึงอะตึงตึงจัดนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับผมมา ฮิปโปโปเตมัสนะครับผมมาดูเออมาดิ ยาวๆครับท่านผู้ชม ลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อ โอ้ยชี ไปดีครับ ไปดีครับ มา มาดีครับท่านผู้ชม อุ้ย แต่เป็นสิบบาทแปลกๆนะ ทำไมไม่เดือดมันเบียดสามบาทผมวะ มันจะมีจังหวะเดือดปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหคนดูมา คุณมาเพิ่มแล้วครับท่านผู้ชมแต่ไม่ไหลนะได้เจ็ดบาท ยาฮู สลับมา ได้อีกไหม โอ้ย เบ็ดห้าไป ถ้ามันทำไมมันเกลืออย่างเงี้ยคนดู แปลกๆ พีจีแข่งโป๊กเลยวันนี้ เบ็ดสามบาทของเรา ก็มาดีท่านผู้ชม มาเคด้วยมาแล้วนะฮะยังไงต่อ สวย สวย อย่างนั้นเลยครับ อย่างนั้นเลยครับคนดู โอ้ยสี่ โอ้โหสี่บาท เย็ดเคใจเยอะจัด ไว้มาสองตัวนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห สุดจัดเลย ได้รอบเดียวคือเงียบเลย ยาวเลยนะฮะ โอ้ยเอาดีท่านผู้ชมมันไม่เข้าอ่ะ เกินไป โอ้ย เฮ้ย
お祭りって最高。おいしい。おいしい。餃子カリカリでおいしい。お祭りって最高。
มา มาเริ่มมา มีแววท่านผู้ชม รอมานานแล้ว ตัวแพงมาครับ แล้วดอกนี้ไปดีครับผม โอ้โห รอมานานแล้วจังหวัดนี้คุณดู โอ้โห กว่าจะแตกได้แบบนี้ สุดจัดอ่ะ ก็มาดิครับท่านผู้ชม กำไรก็จะมา มาอีก ขออีกรอบหนึ่งปะ มาดีครับท่านผู้ชมมา โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับผมท่านผู้ชม มาอีกครับ
おいしい。
ไหลสวยครับท่านผู้ชมมา บึ้มวู้ฮู้ตัวแพงมาครับท่านผู้ชมดอกนี้ เดือดครับผม สามพันห้าร้อย ครับผมมาดูนะก็ปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับสำหรับคอมโบนี้นะฮะใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ